เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่าซูชินีสามารถทานดิบได้หรือทานสุกก็ได้ค่ะ และวันนี้เรามาถอดรหัสความแซ่บของซูชินีกันค่ะ ผลตอนอ่อนๆรสชาติของซูชินีจะคล้ายๆแตงกวาแตงไทย แต่ถ้าปรุงสุกแล้วรสชาติจะคล้ายๆบวบหอมค่ะ และ finale ของซูชินีนะคะ เวลาเอามาตำส้มตำรสชาติจะอร่อยมากคล้ายๆกับแตงไทยเวลาเอามาตำนะคะ ไม่เชื่อเพื่อนๆก็ลองดูค่ะ วันนี้เรามาดูส่วนประกอบที่จะตำซูชินีกันค่ะ สับซูชินีให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ และสิ่งที่จะต้องมีนะคะมะเขือเทศ พริก กระเทียมตำเลยค่ะ มีเพื่อนๆบางคนสงสัยนะคะ ว่าเราทำคลิปอาหารแบบนี้ทำไมเรากินหมดต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเราทำไม่เยอะ แต่ถึงจะทำไม่เยอะยังไงน้ำหนักก็ขึ้นไปแล้วค่ะ ตอนนี้ฉุดไม่อยู่แล้วจ้าน้ำหนักขึ้นไปที่ 62 กิโลแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามันสายกิน การที่น้ำหนักเราขึ้นมันการันตีว่าเราทำอาหารอร่อยค่ะ ตำไปพากไปสุดท้ายส้มตำซูชินี่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานเชียวค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองซูชินี่ตำนะคะ ลองค่ะเราจะดูว่ามันแซ่บมาก ทานซูชินี่ตำด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าเลยอยู่บาย